โบราณสถานหอพระอิศวร ตั้งอยู่ถนนราชดำเนิน ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ประวัติและความสำคัญ หอพระอิศวร เป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย บูชาพระอิศวร หรือพระศิวะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประดิษฐานศิวลึงศิลา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระองค์ ภายในเคยเป็นที่ประดิษฐานเทวรูปสำริดอื่นๆ ได้แก่ พระศิวนาฏราช พระอุมา พระคเนศ และรูปหงส์ ปัจจุบันได้นำไปเก็บรักษาและจัดแสดงไว้ ณ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ นครศรีธรรมราช หอพระอิศวรในปัจจุบัน มีลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน แผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้าง 6 เมตร 50 เซนติเมตร ยาว 8 เมตร 50 เซนติเมตร สูงประมาณ 9 เมตร หลังคาหน้าจั่วทรงไทย ไม่มีช่อฟ้า ใบระกา และหางหงส์ สำหรับประวัติการสร้างนั้นไม่ปรากฏชัด แต่สันนิษฐานว่า คงสร้างรุ่นเดียวกับหอพระนารายณ์และโบสถ์พราหมณ์ ตั้งแต่สมัยอยุธยา หรืออาจจะเก่ากว่า ตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ที่เจริญควบคู่มากับการตั้งถิ่นฐานของเมืองนครศรีธรรมราช บริเวณด้านหน้าของหอพระอิศวร เป็นที่ตั้งของเสาชิงช้า จากหลักฐานภาพถ่ายเก่าแสดงให้เห็นว่าเคยตั้งอยู่ในบริเวณนี้ ต่อมาได้มีการย้ายไปตั้งในพื้นที่ทางด้านทิศใต้ ทับอยู่บนซากโบราณสถานโบสถ์พราหมณ์ กระทั่งในปีพุทธศักราช 2558 กรมศิลปากรจึงได้ทำการบูรณะขึ้นใหม่ และนำกลับมาตั้งยังตำแหน่งเดิม อายุสมัยเป็นโบราณสถานในสมัยอยุธยา